พรจากพระพิฆเนศนะคะ ถึงท่านที่ได้เจอคลิปนี้ อันนี้ก็จะโบนัสให้สำหรับคนที่เป็นสมาชิกช่องก่อนนะคะ ได้ชมก่อนใคร ขอบคุณมากมายเลยนะ วันนี้เราใช้เด็กนี้ให้ สีม่วงเนาะ สวยนะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ รุ่น สิบเก้า คอร์สไพ่ยิปซีเหลืออีกไม่กี่ที่นั่งนะคะ สิบเก้าทับสอง ห้องสุดท้ายของปี โปรโมชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถือว่าเป็นของขวัญส่งท้ายให้ สายจิตวิญญาณนะคะ สายตื่นรู้นั่นเอง หวังว่าเราจะได้เจอกัน ทักหาแอดมินเลยนะคะ โอเค คนที่ได้มาเจอคลิปนี้ถือว่าบุญสัมพันธ์กับพระพิฆเนศ นะคะ แต่มีไม่กี่ท่านที่จะได้ชมก่อนใครนะคะ ขอดูว่า ท่านกำลังบอกอะไร เป็นข้อความ นะคะ พลังงานที่เชื่อม เชื่อมโยงถึงคุณ ว้าว เซอร์ไพรส์ค่ะ ฟังเสียง จากสมาธิจากจิตใต้สำนึกของคุณดีๆ ถ่ายสายจิตวิญญาณ นะคะ มันจะมีเซอร์ไพรส์บางอย่าง อาจจะเป็นคำพูดหรือว่าเป็นแบบ guideline บางอย่างภายในนะคะ แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมา คุณกำลังจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น อย่างเช่นเรื่องไม่คาดฝันหรือว่าได้ข่าว แต่มันเป็นข่าวดีนะ อาจจะเกี่ยวข้องกับการงานการเงินอย่างเงี้ยเห็นไหม เข้ามาก็ได้ โอ้โห หรือว่าเกี่ยวข้องกับ การมั่นหมายแต่งงานที่อยู่ที่อาศัยก็ได้นะคะ เป็นข่าวลักษณะนั้น เออ ความมั่นคงก็ได้ เลิศหนา อุ้ยน่ารัก Ace of Pentacles นะคะ เอ๊ะอาจจะเป็นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้เงินเพิ่ม หรือแม้แต่พัฒนาความสัมพันธ์ก็ตามสุดยอดเลยเห็นไหม เด่นชัดก็จะเป็นเรื่องงานนะคะ เรื่องงานก็อาจจะได้ได้แต้ม <laughs> เขาเรียกอะไรนะ ได้อวยยศหรือว่าโอกาสดีเรื่องงาน เออกำลังจะแบบพัฒนาขึ้นกำลังจะแบบมั่นคง สัญญานี้เหมือนการงานของคุณจะเข้าสู่จังหวะที่มั่นคงได้ หรือมีข่าวดีในเรื่องของการงานมาละนะคะ พลังงานดีนะเนี่ย พลังงานดีมาก อืม อ่ะ เดวิล หลายคนก็เผชิญอยู่กับแบบความยากลำบาก นะคะ มันมีเรื่องดีมา แต่มันก็มีบททดสอบมาเหมือนกัน อาจจะเป็นแบบสิ่งที่เราจะต้อง เตรียมตัวนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องความกับความเสี่ยงทางด้านของการเงิน นะคะ หลายคนต้องระวังการลงทุนอะไรใหม่ๆ หรือสิ่งที่เราไม่รู้ไม่คุ้นเคย การลงทุนผิด อะไรอย่างเงี้ย การแบบ อะไรที่ผิดพลาดทางด้านแบบความสุ่มเสี่ยงให้เลี่ยงนะคะ ถ้าเลี่ยงได้จะดีมากๆ อืม โอ้โห มิลเลเนียขึ้นมาเลย เงินนี้คือสุดยอดนะคะ วิกฤตฮะ ทุกขลาภหรือเปล่า มันจะรวยนะเนี่ย เห็นไหมนี่ จะรวย โชคลาภได้ไหม แต่ทำไมมีตัวนี้มาขัด มันจะเป็นทุกขลาภเหรอคะ เด็กให้โชคได้นะเนี่ย เด็กให้โชคก็ได้ หรือหลายคนกำลังจะเริ่มต้นกิจการบางอย่างก็ได้นะคะเนี่ย อืม The Hierophant นะคะ หลายคนก็อาจจะ บางคนก็อาจจะเป็นแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณนะคะ อาจจะเป็นพระตรีมูรติ พระพรหม พระพิฆเนศนั่นแหละ แบบองค์ปฐมหลักเลย หรือหลายคนก็อาจจะเป็นแบบว่าท้าวเวสสุวรรณหรือเปล่า อืม เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรบางอย่างให้คุณนะคะ เรื่องใหม่ๆกำลังจะเข้ามา เออ ข่าวดีนั่นแหละ แต่ชัดเรื่องความมั่นคง เฮ้ย จะแต่งงานหรือเปล่า เออ จะแต่งงานหรือเปล่า หมอโบขอ clarify เจ้า Devil กับเลขห้าหน่อย อ่า อันนี้มันผ่านไปแล้ว สี่ถ้วย บางคนยังนึกถึง นึกถึงอะไร นึกถึงความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้น หรือเปล่า เออ พลังงานนี้ Don't pay attention to the weakness นะคะ ยิ่งคุณให้ความสนใจกับความกลัวเท่าไหร่ สิ่งที่ไม่ดีมันก็มันจะยิ่งดึงดูดเข้ามา เออ มันเป็นบททดสอบทางด้านจิตใจเราส่วนหนึ่ง โอ้ย แต่ว่าเงินดีมากเห็นไหม เงิน บางคนอาจจะได้มรดกหรือเปล่า หรือเงินเกี่ยวกับประกันอะไรอย่างเงี้ย อืม เครียดเรื่องอะไรเอ่ย บางคนเครียดในเรื่องของแบบพลังงานด้านลบนะ นอนไม่หลับกลางคืน อืม แต่รู้สึกว่า คุณกำลังเครียดว่าจะแก้ไขปัญหายังไงดี เรื่องครอบครัว เรื่องเงิน บางคนนะ อืม ต้องตัดสินใจบางอย่างที่เกี่ยวกับการใช้เงินเรื่องครอบครัว เรื่องของความเป็นอยู่อะนะคะ อืม ขอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ จะเกิดอะไรขึ้นเร็วๆนี้เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ The High Priestess นะคะ คุณจะมีสัญญาณมาก่อน อย่างเช่น อ่า สัญญาณรับรู้อะไรบางอย่าง อย่างเช่น ซิกเซ้นส์ ของคุณ คุณจะเซนส์แรงอ่ะ คุณจะแบบ <laughs> คุณจะรู้ก่อนล่วงหน้า นะคะ แล้วก็อันนี้จะเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ คุณจะได้เข้าไปเรียนบางอย่าง ศาสตร์ ศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ หลากหลาย ศิลปะ ฮีลลิ่ง นะคะ ดนตรี หรือว่าสิ่งที่คุณสนใจ องค์ความรู้เปิดนะคะ แล้วก็เหมือนจะกำลังจะดึงดูดใครสักคนเข้ามาในชีวิตนะ กำลังจะดูดดึงดูดใครสักคนเข้ามาในชีวิต อืม เพราะ คุณกำลังจะดึงดูดสิ่งที่ขาดหาย ก็คือความสมบูรณ์แบบความสุขความรัก หลายคนอาจจะเหงาเป็นช่วงเวลาที่ เออ นั่นแหละ คุณอาจจะแบบว่าดึงดูดคนที่มีความแบบ ลึกซึ้งทางจิตวิญญาณเข้ามา อืม Page of Swords Page of Swords หลายคนก็ เหมือนตามหาข้อมูลบางอย่าง ตามข่าวเหรอ ตามข่าวตามกระแสเหรอช่วงนี้ เออ สืบส่อง ติดข่าวติดกระแส <laughs> โอเค แต่อันนี้คือข้อมูลคือองค์ความรู้ชัดเจนมาก สิ่งที่จะเข้ามาหาคุณมันเป็นในเรื่องของการตระหนักรู้การตื่นรู้ในเรื่องขององค์ความรู้ครูบาอาจารย์ หรือแม้แต่ higher self ของคุณนะคะ ตัวตนที่สูงสุดของคุณกำลังดาวน์โหลด ข้อมูลบางอย่าง ให้คุณตอนนี้ หลายคนก็นับถือพระแม่ปารวตีกับพระศิวะเนาะในนี้ เออ มีหลากหลายมาก คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก แล้วก็ คำตอบที่คุณถามเหรอ คุณถามเรื่อง คำตอบนั้นกำลังจะมาแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน คุณบางคนจะรู้คำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วอะนะคะ บางคนรู้คำตอบในใจอยู่แล้ว อืม มาดูว่าปัญหาของคุณมีไหม ปัญหาของคุณคืออะไร ขอ how to หน่อย ปัญหาของคุณ คือ คุณบาง ไม่ใช่คุณไม่อยากเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงนะ คุณก็อยากได้การเปลี่ยนแปลง แต่หมอโบรู้สึกว่าบางคนอาจจะไม่ได้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่กระทันหัน คุณไม่ชิน แต่ไม่มีใครชินหรอกคุณ เออ ต้องบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลง คือบางอย่างมันเกิดขึ้นกับคุณอย่างรวดเร็ว มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณปรับตัวไม่ทันหรือเปล่า อืม มันเลยเหนื่อยเนี่ย มันเลยเหนื่อย แต่ว่าสิ่งนี้มันดีนะ มันเป็นความรับผิดชอบ ที่เราเลี่ยงไม่ได้ แต่มันจะได้รับการจัดการ เห็นไหม พระพิฆเนศกำลังประทานพรให้ กูกำลังฟื้นฟู energy อยู่หลายคนนะคะ เหนื่อยมากกับความรับผิดชอบ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนมันไม่ใช่แค่เรื่องเดียว แต่มันเข้ามาแล้วมันเป็นเรื่องที่จะทำให้ทุกอย่างมันถูกจัดสรรแล้วก็ดี แล้วคุณจะได้รับการจัดการจากพลังงานเบื้องบน ก็คือ energy source หรือว่าพลังงานที่แบบ ว้าวมากอะไรอย่างเงี้ย อืม ช่วงแห่งการปรับตัวจริงๆ โดยเฉพาะการเงินนะ หลายคน ช่วงแห่งการปรับตัว เรื่องของการเงิน เรื่องของการงาน นะคะ ในทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนเร็วมากนะคะ นวัตกรรมอะไรต่างๆ นานา ปรับตัว นะคะ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา โดยเฉพาะในเรื่องของการงานสายวิชาชีพหรืออะไรต่างๆนะคะ ให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ โอ้ คุณจะทำได้สำเร็จนะคะ คุณจะทำได้สำเร็จ อืม อาจจะมีคอนฟลิกต์บ้าง เพราะว่าคุณอาจจะทำสองอย่าง หรือว่ามันมีโอกาสเข้ามามากกว่าหนึ่งอย่างบอกไว้เลย เออ ภายในสามเดือนนี้ หลายคน ถ้าพูด ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่ดีจะเข้ามาอยู่ แต่มันก็จะมีคล้ายๆว่าคนเก่าก็วนเวียน ยังไม่จบไม่สิ้นอยู่เหมือนกัน เออ ดังนั้นก็ต้องเคลียร์ตัวเองอะนะ เอาขอดูพลังงานรอบตัวของคุณก่อน พลังงานรอบตัวของคุณนะคะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัวของคุณ พลังงานที่เรามองไม่เห็น ปิดทองหลังพระผู้อยู่เบื้องหลังเหรอคะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณ ปิดทองหลังพระ นะ คือคุ้มครองคุณอยู่ back up คุณอยู่ หลายคนอาจจะไปทำบุญเกี่ยวกับอันนี้เลยตรงๆนะคะ ปิดทองหลังพระนะ อืม ที่ที่คุณอยู่หมอก็รู้สึกว่ามันจะมีพื้นที่หนึ่งที่เป็นพื้นที่ที่เป็นแบบว่า เขียวๆ พื้นที่ที่ธรรมชาติ นะคะ คุณต้องสูดบรรยากาศดีๆเข้าไปในชีวิตนะ เออ เรียนหลักพักผ่อนน่ะ เออ พลังงานของคุณ นีดความ นีดพลังงานสีเขียว พลังงานสีเขียวเนี่ย อย่างเช่นถ้าเรามองไปหมอโบชอบนะคะ ก็คือจะออกไปมองข้างนอกที่มันเป็นสีเขียวๆ มันทำให้หนึ่งคุณปรับ ปรับ อ่า เขาเรียกว่าสุขภาพสายตาของตัวเอง แล้ว energy สีเขียวมัน มันชุ่มฉ่ำ มันเป็น energy ของพระแม่ไกอาด้วย นะคะ สีเขียวมันทำให้คุณเข้า เข้า เข้าสู่ความแบบ เริ่มทั่วทีลิ้นพันกัน ธรรมชาติ ด้วย อ่า สาธุ แคล้วคลาดค่ะคุณ ไม่ว่าจะเจอมาร เจออุปสรรคต่างๆนานา คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัย นี่ energy แบบรอบตัวของคุณ นะคะ เป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะ ช่วงนี้จะทำบุญให้ทำบุญเกี่ยวกับการแจกของ ไอ้แจกข้าวกล่อง แจกอาหารนะคะ แบบใจบุญ แจกอาหาร บริจาคอาหารอะไรอย่างเงี้ย เท่าที่เราทำได้ นะคะ อาจจะให้แบบ เอ่อ คนยากไร้ นะคะ ให้อะไรก็ได้ สิ่งมีชีวิต อืม ทำบุญนั่นน่ะ ทุกอย่างจะดีกว่าเดิมแน่นอน ว้าว เป็นไพ่ที่ดีมาก คุณจะแคล้วคลาด คุณจะปลอดภัย เติมพลังชีวิตนะคะ คุณได้รับการคุ้มครอง ทำบุญแบบไม่ต้องหวังผลนะคะ ก็คือปิดทองหลังพระ แล้วก็แบบหรือไปแจกสิ่งที่มันเป็นแบบประโยชน์กับสังคมอะ ทุกอย่างจะดีกว่าเดิม สาธุ ดีใจด้วยนะ คนที่กำลังเครียดเครียดอยู่ <laughs> คนที่กำลังเครียดเครียดอยู่ ศรัทธาเยอะๆนะคะ อ่ะ มาดูพรจากพระพิฆเนศกันนะคะ ห้าใบสุดท้าย สิ่งที่เป็นพรและเป็นคำเตือนถึงคุณนะ อันนี้คืออะไร Eight of Swords ใช่ไหม ใช่ Third Eye เหรอ ทำสมาธิ มองภาพกว้างนะคะ มองภาพกว้าง บางครั้งก็ต้องเรียนรู้ที่จะปลดล็อก หรือแบบเผชิญกับความกลัวบ้าง เราเหมือนปิดหูปิดตา ไม่อยากรู้อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง หรือว่าเรากลัว กลัวไม่มี กลัวลำบาก กลัวแบบไม่ได้ เออ กลัวแบบทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ คือกลัวไม่ทัน กลัวอะไร คือเยอะแยะมากมาย เรามีความกลัว สถานการณ์มันยาก แต่เราก็ยังกลัวอยู่ มันเลยแบบ ยิ่งตอกย้ำ ยิ่งทำให้พลังงานเราบล็อกอะ เออ อาจจะต้องเนี่ยแหละ ออกมาจากความกลัว ปลด ปลดล็อกบางอย่าง อันนี้คือพลังงานที่พุ่งเข้ามา จะเป็นในเรื่องของความครีเอทีฟนะคะ ศักยภาพในตัวของคุณ สมัยใหม่ นวัตกรรมอะไรอะ บางคนกำลังจะเข้าไปเรียนบางอย่างที่เกี่ยวกับคอร์สออนไลน์ หรือว่าเรียนรู้อะไรบางอย่างสมัยใหม่ จะดีกับคุณมากๆ Seven of Swords ท่านบอกว่าสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่ไม่มีอยู่จริง อันนี้คุณคุณท้าทายอะไรไว้หมอโบไม่รู้ อาจจะเป็นพลังงานอะไรบางอย่างที่คุณฮะใช่เหรออะไรเหรอ แต่นี่คือแบบนั่นแหละ พลังงานบางอย่างกำลังมองคุณอยู่ <laughs> อ่ะ King of Pentacles นะคะ ท่านก็ประทานพรในเรื่องของความมั่งคั่งให้คุณนะ นี่ผ่านไพ่ใบนี้เลย King ถือเหรียญเลย เออ คุณเกิดมาเพื่อที่จะมี เข้าใจไหมคะ จงวางใจ เออ แล้วก็แบบผ่อนคลายบ้าง อันนี้คือ คิงเหรียญนี่เขาเป็นคนที่สร้างทานบารมี ช่วยเหลือผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ เออ เป็นช่วงที่อาจเราอาจจะมีการบริจาค มีการช่วยเหลือคนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ อะ ใบสุดท้าย Three of Cups เห็นไหม อันนี้เป็นไพ่ที่ดีมากในเรื่องของการเฉลิมฉลองความร่ำรวย อะไรต่างๆ นานา อืม เอาละ เผชิญ ปลดล็อกออกมาจากสิ่งที่เรากลัว นะคะ แล้วก็พรของคุณเป็นพรที่ดีมากในเรื่องของความร่ำรวย แต่ท่านก็อยากให้คุณแบบ เผชิญหน้าด้วยความจริงใจ นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเราอาจจะต้องเป็นตัวของตัวเองด้วยอย่างเงี้ยเนาะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ก็อุ้ยเลิศมากเลยพลังงานเลิศมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครสนใจคอร์สไพ่ยิปซีนะคะ ชมรายละเอียดแล้วทักหาแอดมินได้เลยนะ รุ่นสุดท้ายแล้ว หวังว่าเราจะได้เจอกัน ขอให้ทุกคนมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เป็นเศรษฐีกันทุกคนเลย เลิฟๆค่ะ เอ่ยนะคะ ที่กำลังตามหาคอร์สเรียน คอร์สเรียนไพ่แบบเข้าใจลึกนะคะ หรือว่าเรียนเพื่อปลดล็อกการดูดวงไปเลยนะคะ เป็นการดูดวงให้ตัวเองได้ให้คนอื่นได้ แล้วก็เป็นการเช็คพลังงานได้นะคะ หรือว่าการเรียนรู้ที่ เข้าเข้าลึกเข้า deep ในเรื่องของสายจิตวิญญาณกฎของแรงดึงดูดนะคะ คลาสนี้เหมาะกับคุณมากนะคะ มีโปรแกรมพิเศษนะคะสำหรับคนที่ ลงเรียนนะคะ คุณสามารถดูดวงเป็นภายในคาบเลย แล้วก็ยังแถม Extra นะคะ Exclusive ให้ในเรื่องของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ด้วย นอกจากคุณจะได้ทักษะแล้ว คุณยังจะได้เหมือน สามารถต่อยอดสร้างรายได้ก็ได้นะคะ หรือไม่นะคะ เป็นการเรียนเพื่อ เสริมสร้างนะคะ ความรู้ให้กับตัวเองปรับทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยเนาะสำหรับคนที่ใจรักในเรื่องของสายเรียนรู้นะคะ หรือว่าโหราศาสตร์นะคะ ในคลาสนี้นะคะ มันไม่ใช่แค่การดูดวงแบบทำนายทั่วไป แต่เราจะเจาะลึกว่า เฮ้ย เราจะสามารถเชื่อมต่อกับไพ่ได้ยังไงในเรื่องของอ่านเชิงจิตวิญญาณ ความรักการงาน สุขภาพโชคลาภ รวมไปถึงจะวิเคราะห์ยังไงนะคะ ให้เรารู้ว่า เอ๊ะ นี่ดูดวงของคนคนนี้แล้ว ดวงเขาดีนะ เออ แล้วก็ปัญหาของเขาคืออะไร แนวทางของเขาคืออะไรนะคะ แล้วก็วิธีการหาคำตอบนะคะ ในหน้าไพ่เป็นยังไง การตั้งคำถาม การตอบคำถาม หรือรวมไปถึงวิธีการตอบ การคุยกับผู้คน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เฮ้ย การเปิดไพ่ฮีลลิ่งเป็นยังไง คืออะไรหรอ อะไรเงี้ย สำหรับคนที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อน แต่ก็ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมีพื้นฐานนะคะ ก็คือ สอนตั้งแต่มือใหม่จนถึงมืออาชีพเลยนะคะ Exclusive ไม่มีกักนะคะ ไม่มีกัก ถ้าใครที่แบบว่ากำลังมองหาอยู่นะคะ อ่านอกจากคุณจะได้แบบเรียนรู้นะคะ ทักษะของการแบบเปิดไพ่พื้นฐาน แล้วก็ยกระดับขึ้นมาในเรื่องของการอ่านพลังงานนะคะ อ่า หรือว่าเช็คจักระ เออ หรือว่า อ่า เกี่ยวข้องกับดวงดาวด้วย การหาศาสตร์ของตัวเลขนะคะ ตัวเลข Angel Number ตัวเลขมงคล ตัวเลข หลากหลายแล้วก็แบบ personal deep ในเรื่องของการ ถอดสัญลักษณ์นะคะเออเกี่ยวกับหน้าไพ่อันนี้คือ Amazing มากแล้วก็มันมีมากกว่าที่เราแบบว่าเห็นนะคะที่จริงคือไปได้ไกลมากนะคะถือว่าเป็นศาสตร์ที่ Amazing แล้วก็มีเสน่ห์มากดังนั้นขอคนที่ใจรักแล้วก็ตั้งใจจริงๆนะคะที่อยากจะเข้าถึงศาสตร์นี้นะเพราะว่าผู้สอนเองตั้งใจสอนมากๆเลยนะคะตั้งใจสอนมากๆหวังว่าเราจะได้เจอกันสอบถามแอดมินมาได้นะคะตอนนี้รับโปรโมชั่นพิเศษห้องหนึ่งน่าจะเหลือประมาณสองหรือสามที่นั่งนะคะถ้าห้องหนึ่งไม่ว่างก็ลงห้องสองได้เลยนะคะรับจำนวนจำกัดเพื่อการดูแลที่ทั่วถึงนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นนี้นะคะลดเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งไทยให้คุณเพราะว่าเป็นรุ่นสุดท้ายของปีนะมาลงทุนกับความรู้กันนะคะต่อยอดในเรื่องของการตื่นรู้นะคะในยุคแห่ง การพัฒนาทางจิตวิญญาณหวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะเลิฟๆค่ะ